ทีมอีคิปเหล่าทีมที่ชั่วร้ายได้ปลุก Pokemon ในตำนานขึ้นมา เพื่อหวังพลังของ Pokemon ในตำนานให้ทำเรื่องที่ชั่วร้าย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
Pokemon ในตำนานคลุ้มคลั่งอาละวาด จนทำให้แบล็คแคทและเหล่าผองเพื่อนต้องมาหยุดเหตุการณ์นี้ และสามารถหยุดกอร์ดอนไปได้ด้วยดี รอก่อนเถอะทีมอีคิปผมจะตามหาตัวพ่อแม่ของผมให้ได้เลย คอยดูสิ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมพลเอก เอ้ยไม่ใช่นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ I am BlackCAT นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Brick Bronze Part ที่ 6 กันแล้วนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะฮะหลังจากความเดิมนะครับ ทีมอีคิปเนี่ยได้ปลุกกอร์ดอนขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ได้ทำการหยุดยั้งกอร์ดอนแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้กอร์ดอนเนี่ยได้มาทำลายหมู่บ้านที่บิมเบอร์ซิตี้แห่งนี้ ตอนนี้นะครับก็ได้ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปเอาเหรียญยิมกลับคืนมา เพราะว่าเราเนี่ยต้องการจะเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุด เอาละไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าวันนี้นะครับผมเนี่ยจะสามารถเอานี้กลับมาได้ไหมเหรียญยิมที่ 2 นะครับ เราต้องวิ่งออกจากที่นี่กันก่อนนะครับภูเขาไฟแห่งนี้นะ เจอ Pokemon นะครับผมนะครับเอ้ย Pokemon ตัวนี้เป็น Pokemon หายากนะครับ มาบี้นะฮะแม็กบี้ผมรู้สึกว่ามันจะหายากอันดับแรกผมขอจับกันเลยดีกว่าเพราะผมว่ามันเอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเยี่ยมมาก ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่ามัน ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับในดันนี้นะครับใช้โปเกบอลจับเลยครับผมเอาโปเกบอลธรรมดาครับ เพราะว่าเลเวลมันก็ไม่สูงมากนะฮะ ได้แล้วครับผมแม็กบี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปสู่โปเกเด็กนะครับตั้งชื่อไหมไม่ตั้งแล้วกัน โอเคได้104 XP ด้วย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองบิมเบอร์ซิตี้กันแล้วนั่นเองนะครับผม เมืองแห่งนี้นะครับผมคิดว่ายิมตอนนี้น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับเพราะว่าเราหยุด กอร์ดอนนะครับไม่ให้มาทำลายเมืองแห่งนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ไล่ทีมอีคิปออกไปแล้วด้วย ก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปทำอะไรนะครับไม่ว่าจะไปตียิมหรือว่าจะไปเก็บเลเวล Pokemon ก็ตามนะครับเราควรเข้าไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับไม่ว่าจะทำอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับที่เราต้องมาฟื้นฟูพลัง Pokemon นะครับ เอาละฮะตอนนี้เรามี Pokemon ทั้งหมด4ตัว ขอบคุณนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมนะฮะ การซื้อของด้วยครับ ควรซื้อยานะครับผมคิดว่าเราควรซื้อ potion super potion นะฮะ เตรียมพร้อมนะครับในการไปตียิมนะครับซื้อไปสัก4อันโอ้โห 2,800 เลยทีเดียว 2,800 บาทนะครับมีเงิน 6,000 กว่า แล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกว่ายิมนี้เป็นยิมไฟใช่ไหมถ้าเกิดเป็นยิมไฟนะครับผมควรซื้อยาที่แก้สถานะติดไฟนะครับสถานะติดไฟก็น่าจะเป็น burn นะฮะ นี่ฮะ Burn Heal นะครับผม ซื้อยาแก้สถานะติดไฟไปสัก2ขวด โอเคแล้วก็ น่าจะพอเพียงพอแล้วครับสำหรับการบุกยิมในครั้งนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้ายิมไฟนะครับก็ยิมที่2นั่นเองนะครับตอนนี้ไม่มีคนมาขวางทางหน้าประตูแล้วนะครับก็มีแต่ใครก็ไม่รู้ฮะเดินตามผมมาครับ คนไทยซะด้วยนะครับใส่เสื้อลายประเทศไทยนะครับผมแล้วก็มีแว่น ผมคิดว่ายิมที่2เนี่ยน่าจะเปิดใช้งานได้แล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในยิมที่2นะครับผมจะให้คุณผู้ชมนะครับดู Pokemon ของผมกันก่อนว่าเราเนี่ยจะสามารถต่อสู้ไหวไหมสำหรับคนที่เล่น Pokemon Brick Bronze แล้วก็มาตียิมที่2นะฮะ Pokemon ของผมมีทั้งหมด4ตัวแล้วก็มีเจ้าเม่นนะครับเลเวล25ธาตุไฟ ไอหมานะฮะเลเวล21นะครับเป็นธาตุมืดนะฮะเป็นร่าง2ด้วย ไอส่วน2ตัวนี้นะครับผมขอไม่ให้ดูแล้วกันเพราะว่า <laughs> เลเวลมันต่ำเกินไปนะครับอันนี้เลเวล8ครับแล้วก็แม็กบี้นะฮะเลเวล10นะฮะเดี๋ยวค่อยว่างๆไปเก็บเลเวลกันดีกว่า ผมคิดว่าวันนี้นะครับเราจะไปถล่มยิมไฟให้ราบคาบกันเลยดีกว่าถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับก็โบกมือกันอีกสักรอบนึงนะฮะ ไปเลยดีกว่า โกยิมไฟกันเลยครับตะลุยยิมไฟ ในที่สุดนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในที่ยิมไฟแล้วนะฮะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปนะครับขอคุยกับคนข้างๆกันก่อนดีกว่า อ๋อฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของคุณนะครับ กระโดดเพียงแค่กระโดด อะไรกระโดดไอหมวกนี่ว่าไงเนี่ย ในยิมแห่งนี้นะครับ คุณเนี่ยอย่าไปสัมผัสที่ลาวาเชียวนะ มันไม่เจ็บจริงหรอกแต่มันจะส่งให้คุณกลับมาที่นี่ อย่ากังวลไปเลย คุณแค่กระโดดให้สวยที่สุด เพียงแค่กระโดดแล้วก็กระโดดและก็กระโดดให้สูงยิ่งขึ้น มันเป็นเส้นทางที่จะไปสู่ยิม leader ได้ ก็คือ ลาวาเนี่ยเราสามารถโดนได้นะครับมันบอกว่าลาวามันจะไม่เจ็บนะฮะ แต่ว่ามันจะส่งกลับไปที่จุดเริ่มต้นไหนลองดูซิเอื้อ เอ้ยโอ้โหตัวประกอบร่างเลยว่ะ อ๋อโดนลาวาได้นะครับแต่ว่า ไม่ตายนะครับ นี่ไงคือการกระโดดก็คือการกด spacebar นะครับ รอดแล้ว The Trainer นะครับที่นี่ก็มาท้าเราครับ ก็จัดไปให้เขาสักหนึ่งยกนะครับ แม้แต่คนที่มาท้าเรานะฮะหัวมันยังเป็นไฟเลยครับเป็นการบ่งบอก ลักษณะของยิมไฟได้ดีมากนะครับออกมาเลยเจ้าเม่น เจ้าเม่นใช้ท่าคัด ผมไม่ใช้ท่าพวกไฟนะครับเพราะว่า Pokemon ไฟกับไฟเนี่ยเวลาสู้กันเนี่ยให้ใช้ท่ากายภาพนะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้ท่าพวกเท่าฐานหรือว่ากงล้อเพลิงเนี่ย มันจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับกับ Pokemon ธาตุไฟ เลเวล26แล้วนะครับเจ้าเม่น โอ้มี Pokemon 2ตัวว่ะโอ้สลักมา2ตัวเลยว่ะ แล้วผมจะลองให้ดูนะครับว่าเราใช้กงล้อเพลิงนะครับใช้กงล้อเพลิงโจมตี เห็นไหมว่ากงล้อเพลิงจะไม่แรงเท่าท่าคัดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ท่าคัดนี่อาจจะตายเลยทีเดียว ใช้ท่าคัดซะเจ้าเม่นนี่ไงแรงมาก กายภาพถือว่ารุนแรงครับ171 EXP ตรงนี้มีที่กระโดด เหมือนเล่นออบบี้เลยกระโดดเอ้ยแล้วอันนี้อะไรที่ปีนเหรออ๋อ ค่อยๆปีนขึ้นไปครับ อึ๊บจะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้ว ตรงนี้มีให้กระโดดข้ามครับ เจ้าแมวคิดว่าเราจะทำได้ไหม มันไม่ยากเกินไปหรอกกระโดดได้แล้ว ตรงนี้ทางสะดวกครับว้าเจอเทรนเนอร์อีกแล้วครับไอ หัวเม่นคนที่2ครับอ๋อหัวย้อมผมด้วยนะฮะ แดงดำครับ อ๋อออกมาลิซาโด นี่มันลิซาโดนะฮะร่าง2ของฮิโตคาเงะนะครับ ไอเม่น ใช้ท่าคัดโจมตีมัน Pokemon ก็เลเวล18เฮ้ยไม่เข้าเลยว่ะ อุ้ยแรงไปไหนวะ ตายตายตายผมว่าให้ Pokemon เรากินยาก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ขนาดลูกน้องมันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นหัวหน้ายิมจะขนาดไหนวะ เฮ้ยแรงมากอะ ท่าบ้าอะไรวะ โอ้ยฟาดหางโอ้โหโคตรแรงไม่ไหวละ ต้องเปลี่ยน Pokemon ให้ไวเหมือน Pokemon จะแพ้ท่าไอ้ท่าสะบัดหางเนี่ยครับผม กลับมาเจ้าเม่น ออกไปเลยไอ้หมา เจ้าหมาใช้ท่ากัดอีกรอบนึง อุ้ยเฮ้ยแรงเกินวาลิซาโดะโห แรงมากอะ เฮ้ย เชี่ย แรงมาก บ้าไปแล้วแรงเกินแล้วไอ้ท่าสะบัดหางอะ หมาถึงก็ตายนะครับไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันจะท่ามันจะแรงแบบโคตรๆอะ แล้วมันทำให้ Pokemon เราแทบตายฮะตอนนี้ Pokemon เราก็เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับเราจะออกไปฟื้นฟูก่อนก็ได้นะครับไม่งั้นเราอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับว่าต้องไม่แพ้ฮะ ทำการฟื้นฟูตัวที่ตายไปแล้วใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ Pokemon ที่ตายไปแล้วนะครับมันจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะต้องเอาไปรักษาอย่างเดียวนะครับ แล้วทำไมใช้ยาไม่ได้วะ ใช้ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าเม่นตัวเดียวแล้วด้วย และไอ้เม่นตัวเดียวนี่จะเอา Pokemon จะไปสู้ Pokemon ทั้งยิมไหวหรือเปล่าวะเนี่ยต้องโดบยาอย่างเดียวอะ ไอหัวไฟนี่มันเจอตลอดทางเลยวะเฮ้ยม้าไฟว่ะม้าไฟคงไม่เท่าไหร่อ่ะลิซาโดนี่มันโหดเกินวะพูดเลยแบบว่าสะบัดหางทีครึ่งหลอด ใช้ท่าคัดนะฮะโจมตี จะตายแล้วครับอีกนิดเดียว แล้วหัวหน้ายิมนี่จะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยถ้าเกิดเหลือ Pokemon อยู่ตัวเดียว Pokemon ผมเหลืออยู่3ตัวแต่เอาจริงที่สู้ได้ก็คือแค่ตัวเดียวครับเพราะว่าไอ้2ตัวนั้นมันเวลต่ำเกินไปนะครับไม่ได้เก็บเวลด้วย ใช้ท่าคัดโจมตีรัวๆเลยไอ้เม่น โหไม่เข้าเลยว่ะ เหนื่อยอ่ะบอกเลยว่ายิมนี้ผมอาจจะเหนื่อยมากนะครับแต่เกิดไปเจอยิมที่เป็นธาตุน้ำเหนื่อยกว่านี้อีก ขนาด Pokemon เราเลเวล26แล้วก็แบบยังสู้ยากอยู่เลยอะ เส้นทางของเทรนเนอร์นะเราจะไม่แพ้เด็ดขาดนะครับ เจ้าเม่นใช้ท่าคัดเป็นการปิดฉาก ไม่ตายโอ้โห ถึกมาก นอกจากจะแบบเป็นธาตุที่แบบสูสีกันแล้วยังถึกอีกด้วย เหนื่อยทีเดียว269 EXP ครับ ไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้า เฮ้ยแล้วมันมีที่กระโดดกระโดดไปกระโดดแล้วก็กระโดด กระโดดฮะข้ามหิน ข้ามหินข้ามหิน ปีนปีนครับค่อยๆปีนนะครับแล้วดูท่าปีนนะครับ <laughs> ดูท่าปีนของมันนะครับ เหมือนวิ่งขึ้นเลย จะถึงหัวหน้ายิมแล้วครับนิดเดียวเอง อันนี้น่าจะเป็นคนที่สุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาต่อสู้กับเรานะฮะไฟกับเรา โอ้ยไอเต่าครับไอเต่า ไอเต่าเนี่ยถึก เป็น Pokemon แบบธาตุไฟแล้วก็ถึกด้วย โอ้โหไม่เข้าเลยทีเดียวโอ้ยตายยากมาก ใช้ท่า Ember แล้วกัน Ember ก็รู้สึกว่าแรงกว่าท่าคัดนิดนึง โอ้ยจะตายจะตายจะตายติดไฟ spin นะฮะ เอาท่า Ember อีกรอบนึง โอ้ยเข้าว่ะ มีความหวังขึ้นมาแล้วว่า Pokemon เราต้องไม่ตายเว้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนไว้ทนไว้ ใช้ท่า Ember อีกทีนึง ทนไว้ทนไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย โอ้โหจะตายว่ะ เอ้ยต้องรีบรักษาแล้วครับไม่งั้นตายแน่นอนครับแล้วยาก็มีต้อง มี5ขวดครับถือว่าใช้ได้อยู่ กินยาเข้าไป super potion โดบยา เลือดเขียวแล้ว อดทนไว้อดทนไว้โอ้โห ใช้ท่าเท่าทานโจมตีมัน ไม่เข้า อันนี้ผมกังวลมากเลยเนี่ยว่า Pokemon ผมจะไม่รอดอ่ะ ลองใช้ท่าเอมเบอร์อีกรอบนึงอะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับก็น่าจะถึงแล้วฮะกระโดดเข้าไปครับ ในสุดเราก็มาถึงหัวหน้ายิมแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสู้นะครับ Pokemon ผมก็มีแค่ไอเมนตัวเดียวนะครับ เราควรจะฟื้นฟู Pokemon กันก่อนดีกว่า ยาเหลือ4ขวดนะกินยาเข้าไปเลยไอเมน เลือดเต็มแล้ว ได้เวลาแล้วครับที่เราจะมาต่อสู้กับเทรนเนอร์ ที่2ยิมแห่งไฟ สวัสดีอีกครั้ง อย่างที่คุณรู้ฉันชื่อเซบาสเตียนเป็นหัวหน้ายิมบิมเบอร์ซิตี้แห่งนี้ ผมเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณมากที่ได้ช่วยเหลือจากกอร์ดอนคราวที่แล้ว ทุกคนในเมืองนี้ต่างก็รู้กันทั้งนั้น เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาที่คุณจะโชว์พลังของคุณกับ Pokemon ของคุณแล้ว หัวหน้ายิมชื่อว่าเซบาสเตียนนั่นเองมา เจ้าเม่น พร้อมแล้วเจ้าเม่น เราจะโชว์พลังของเทรนเนอร์ของเราให้ดู ออกมาเลยเจ้าเม่นมา Pokemon ของหัวหน้ายิมนะครับมีทั้งหมด3ตัว แล้วผมคิดว่า น่าจะเป็นงานหนักสำหรับเรานะฮะ ใช้ท่าคัดนะครับโจมตีมันเจ้าเม่น โอ้โหไม่เข้าเลยว่ะถึกมากเลยว่ะทำไม Pokemon ที่ยิมมัน ถึกอะไรขนาดนี้วะ ต้องใช้ท่ากงล้อเพลิงนะครับกงล้อเพลิง โอ้รู้สึกว่าเข้าขึ้นมานิดนึงเรียกว่าจิ๊ดนึงก็ได้โอ้โหจะตาย โดบยากันมันแน่นอน ใช้ท่าเท่าฐานฮะ ลองทุกท่าครับโอ้โหเท่าฐานก็ไม่ลดครับ Pokemon ตัวแรกผมโอ้โห แรงไปไหนเนี่ย กินยาเลยฮะไม่ไหวครับ อาการหนักฮะ โดบยาด่วนเลยฮะเจ้าเม่น สู้ๆโดบโดบสู้ไปโดบไปนะครับอุ้ยลด ใช้ท่ากงล้อเพลิงอีกรอบนึงแล้วกัน เรียบร้อยตัวแรกผ่านไปได้ด้วยดีมาตัวที่2เจ้าเม่นอดทนไว้เจ้าเม่น ไม่เปลี่ยนนะครับ Pokemon วินดี้ว่ะเอ้ยกาดี้นี่ว่ะ นี่ก็คือ Pokemon กาดี้นะ Pokemon ธาตุเสือธาตุไฟนี่เป็น Pokemon ที่ผมโคตรอยากได้เลย ร่างสองมันเท่มากอะบอกเลยมันพวกเราเนี่ย ผมเนี่ยเป็นแมวใช่ไหมชอบแมวก็ต้องชอบสัตว์ตระกูลแมวนะสีขานะครับอันนี้เป็นเสือนะฮะ เอาท่า กงล้อเพลิงเจ้าเม่นใช้ท่ากงล้อเพลิงโจมตีมัน ไม่ลด โอ้ อะไรวะเนี่ย มันถึกมากเลยว่ะ ลองใช้ท่าเท่าฐาน เจ้าเม่นใช้ท่าเท่าฐาน โอ้โหแทบไม่ลดเลยอ่ะ อุ้ย ลองใช้ท่าคัดดิ เจ้าเม่นใช้ท่าคัด อุ้ยอุ้ยติด critical hit ด้วย จะตายแล้วว่ะดูดิ Pokemon เราอ่ะ ต้องกินยาแล้วครับยาเหลือ2ขวด กินยาเข้ามาครับ โอเคครับพลังโจมตีลดแล้วนะฮะเราใช้ท่าคัดโจมตีอีกรอบนึงนะครับ ไอเม่นใช้ท่าคัด รู้สึกว่าท่าคัดจะโจมตีไม่ได้ครับไม่รู้เป็นไร ไวจัด Pokemon แบบมันไวเกินแล้วเราโจมตีไม่โดนนะต้องใช้ท่ากงล้อเพลิง ใช้ท่ากงล้อเพลิง ครึ่งหลอด โอ้จะตาย กังวลมากเลยอะแม่งจะตายแล้วเนี่ยยาก็ไม่มี กงล้อเพลิงรัวๆนะครับเอ้ยโอ้โหติด critical เยี่ยมเยี่ยมทำได้ดีทำได้ดี เอาละฮะใช้ท่ากงล้อเพลิงครับปิดฉาก จงตายจงตาย นั่นแหละตัวที่2 330 EXP นะครับ เราต้องเปลี่ยน Pokemon ก่อนนะครับตอนนี้เพราะผมคิดแผนออกแล้วเราจะใช้เมบี้นะครับแม็กบี้ออกไปก่อนนะฮะ เรียก Pokemon กลับมาก่อนนะครับ แล้วต้องมาดูเชิงกันก่อนว่า ตัวต่อไปคืออะไรแมกมานะครับเลเวล25แล้ว turn นี้นะครับเราจะทำการโดบยานะครับให้เจ้าเม่นนะฮะ เรียกได้ว่าเอาไอ้แม็กบี้มาตายนะครับ น่าจะโอ้โห ว่าแล้วแม่งไม่รอดจริงๆว่ะทีเดียวตาย นะพลังโจมตีลดไปด้วย ออกมาไอ้เจ้าเม่นมา ก็รู้กันไปว่าจะแพ้หรือเปล่า27กับ25ถ้าเกิดเองแพ้นะ มันก็ไม่ใช่แล้วล่ะไอ้เม่น ใช้ท่าคัดก่อนแล้วกัน โจมตีด้วยท่าคัด ว้าไม่ติดหลอกเอฟเฟกต์ท่าไฟอ่ะ โอ้โห พอๆกันเลยวะ เราต้องเปลี่ยนเป็นท่าเท่าฐานแล้วฮะ เจ้าเม่นใช้ท่าเท่าฐาน ไม่เข้าไม่เข้า คุณผู้ชมนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับกับ part นี้นะครับว่าทำไมมันตีกันไม่เข้าเลยครับ Pokemon ธาตุไฟกับธาตุไฟด้วยกันนะฮะ ใช้ท่ากงล้อเพลิง อุ้ยอุ้ยชิบหายละ อุ้ยโอ้โหไม่เข้าว่ะ ผมว่าเราต้องใช้ท่าคัดอีกรอบนึงครับ เฮ้ยจะตายผมว่าเราตายก่อนนะเนี่ยเฮ้ย เอาไงดี ใช้ท่าคัดอีกรอบนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยเม่นขอร้องอ่ะ ไม่เข้าไม่เข้า โจมตีด้วยท่าคัด อย่างนั้นแหละเม่น เม่นอดทนไว้เม่นเม่นเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ เลเวล8เอาอะไรไปสู้วะ Tackle โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยกลับมาที่ Pokemonเซ็นเตอร์อีกรอบนึงเลยนะครับเดี๋ยวผมไปสู้ใหม่แล้วกัน อ่ะเตรียมยาไป ถือว่า มันผิดพลาดนะครับตอนที่ Pokemon ไอหมาเราตายนะฮะ มันก็เลยผิดพลาดทุกอย่างเลยครับ เอาละครับรอบนี้นะได้เวลาล้างแค้นนะครับแต่รอบนี้ผมมีไอหมานะครับด็อกนะฮะเลเวล21ผมคิดว่ารอบนี้นะครับเราจะทำการล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ เจ้าหมาใช้ท่ากัด มันตีเราเบานะครับ เราตีมันก็แรงกว่านะครับอุ๊ย ตายแล้วฮะเมื่อโจมตีด้วยกายภาพนะครับทำให้ติดสถานะ burn นะฮะเอาไงดีเรารักษาดีกว่า ใช้ยา burn นะครับ รักษาสถานะติดไฟนะครับไม่งั้นไอหมาเราเนี่ยมันจะเลื่อนลดเรื่อยๆนะครับรักษาแล้ว เฮ้ยโอ้โหแรงจัดเลยเนี่ย และไอเม่นเราก็จะตายอยู่แล้วนะครับมา เอาไงดีวะเดี๋ยวเธอนี้เราเอา ตัวอื่นออกไปก่อนเอาไอเม่นออกไปนะครับผมยังไม่มั่นใจเลยนะว่าจะชนะได้นะครับเลเวล28แล้วนะฮะรู้สึกว่าจะเลเวลขึ้นมา1เลเวลนะครับจากการต่อสู้กับ Pokemon ลูกกระจอกนะครับ ใช้ท่า คัดโจมตี รอบนี้นะขอชนะเหอะอุ๊ยมันจะแรงอะไรขนาดนี้วะ โอ้ย ต้องเรียกกลับมาแล้วครับไม่งั้นตายแน่นอนฮะ เฮ้ยไม่ต้องเรียกกลับมาหรอกกินยาเลยดีกว่า จริงๆเอาลูกน้องไปนี่ก็ได้นะครับเอาเรียกกลับมาครับ ออกไปเจ้าเม่นกลับมาจะมากลับมาก่อนอันนี้คือการเล่นแบบกลยุทธ์นะครับ เฮ้ยโอ้โหออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยมั้งเนี่ยอุ้ย บ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย เหมือนเอา Pokemon ไปโดนฆ่า ออกไปก่อนแม็กบี้ ได้แล้วครับแล้วก็ให้มันเติมยานะครับ ถ้าเกิดแพ้รอบนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับตอนนี้เงินทั้งตัวคือแบบไม่เหลือแล้วอะ ผมเอาไปซื้อ super potion จนเหลือ100 บาทอะจาก 6,000 กว่าบาทอะ เฮ้ย นี่ไงตายหมดทุกตัว ไอ้เม่น คือความหวังนะเว้ย อยู่ที่เองแล้วว่าเองจะทำได้ไหมออกมาไอ้เม่น นี่คือ fight สุดท้ายของเราละ เม่นใช้ท่าคัดโจมตี ไม่เข้า โจมตีมัน ต้องชนะดิวะ มัน ยิ่งแบบมันเลือดน้อยมันยิ่งตีโคตรแรงครับไอ้เม่นอีกนิดเดียวเม่น เม่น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 ขอกำลังใจให้ทุกคนเชียร์เม่นด้วยนะครับเม่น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 นั่นแหละ ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย ดีมาก good work พูดเลยครับว่า เหนื่อยมาก ฉันเขาบอกว่าไม่มีคำพูดอะไรเลยนะครับ ฉันจะ present คุณเกี่ยวกับ Bimber City ยิมแห่งนี้นะครับแล้วเขาก็ให้เข็มกลัดยิมแห่งไฟเรามานะครับผม ตัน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  Brimstone Bag นะครับผมเข็มกลัดยิมแห่งไฟนั่นเองสัญลักษณ์แห่งไฟแล้วเขาก็ให้ TM50 มาในกระเป๋านะครับ TM50 คือท่า Overheart นั่นเอง ไอ้ท่าที่แรงๆอ่ะตีทีแบบกระอักเลือดอ่ะทำให้ผมแบบแพ้ไปรอบแรกอ่ะ โชคดีแล้วก็อย่าลืมไป regen Pokemon ของคุณด้วยนะหลังจากที่เราชนะยิมไฟกันได้แล้วนะครับ ต้องบอกความรู้สึกกันว่าผมเหนื่อยมากๆกับ Pokemon ธาตุไฟแล้วมันรู้สึกว่า Pokemon ของยิมไฟเนี่ยมันถึกมากความรู้สึกนะ ก่อนที่เราจะไปจากเมืองแห่งนี้นะครับก็ต้องขอบอกไว้กับทุกคนไว้ว่าให้เตรียมยามารักษา Pokemon ดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะทำให้ Pokemon เลเวลสูงกว่าผมได้ก็ยิ่งดีนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม I am BlackCAT มาจนถึง part ที่ 6 นั่นเองนะครับ เอาละฮะเราเตรียมตัวกันออกจากเมืองบิมเบอร์ซิตี้แห่งนี้กันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะครับขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมโอเค see you again บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ part ที่ 7 นะครับ ไปเลยไป go go.